สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ ที วี ศูนย์แปดสี่ นะครับ มิสเตอร์ ทู นะครับ ช่วงติดคุก Impel Down นะตอนญี่ปุ่นครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ ก็มาดูกันที่โมเดลนะ โมเดลมีแค่ สาม ชิ้นนะ โมเดลเสาฐานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้มีเพียงแค่ ตัวโมเดลเลยเสาฐานอย่างแค่นั้นเลย รายละเอียด ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> เอาละไปดูหน้าตาของเขานี่ ลงสีหน้าตาใกล้เคียงกับมังงะมากๆครับ ส่วนชุดเขาอันนี้ถือว่าไม่มีอะไรนะ แค่เป็นชุดนักโทษนะครับ การลงสีก็คงไม่มีอะไรมาก เนี่ยฮะ ส่วนตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มของ มิสเตอร์ทูจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่ ส่วนเสา เสาจะเขียนว่า สิบเอ็ด อี นะครับ สิบเอ็ด อี ฐานนี่ลิงก์กันเห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ เอาละครับไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ